บริษัท WARRIX สปอร์ตผู้นำผลิตภัณฑ์ด้าน Sport Health Active and Lifestyle แบบครบวงจร จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวชุดแข่งขันฟุตบอลทีมชาติไทยใหม่ล่าสุด ปี สองพันยี่สิบสองทับยี่สิบสาม ภายใต้คอนเซปต์ Unite หลอมรวมไทยใจเป็นหนึ่ง พร้อมสำหรับการแข่งขันในรายการแรก คิงส์คัพ ครั้งที่ 48 ที่จังหวัดเชียงใหม่ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบแปด กันยายนนี้เป็นรายการแรกค่ะโดยชุดการแข่งขันในคอลเลกชัน Unite Thailand National Team Kit สองพันยี่สิบสองทับยี่สิบสาม มีทั้งหมด สาม แบบค่ะ ได้แก่ชุดการแข่งขันสำหรับนักเตะ ชุดการแข่งขันสำหรับแฟนฟุตบอล และเสื้อเชียร์ทีมชาติไทย มีทั้งหมด สอง สีค่ะ ได้แก่สีน้ำเงินและสีแดงสำหรับผู้ที่สนใจชุดแข่งขันฟุตบอลทีมชาติไทยปี สองพันยี่สิบสองทับยี่สิบสาม จะเปิดจำหน่ายพร้อมกันทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ ผ่านทุกช่องทางรายการจัดจำหน่ายของ WARRIX ได้แก่ Ford Warrix Stadium One Outlet Square เมืองทองธานี โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย ทุกช่องทางออนไลน์ของ WARRIX ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada และร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ รวมถึงช่องทาง Modern Trade ค่ะ ที่เป็นพันธมิตรอาทิ Super Sport Sport Mall เอฟ บี ที Big C และช่องทาง ยี่สิบสี่ Shopping ของ เซเว่น อีเลฟเว่น ค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ WARRIX Call Center ค่ะ โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ Facebook WARRIX Thailand และ ไลน์ ไอ ดี ค่ะ at warrix dot co dot th ค่ะ
ขอบคุณสื่อทุกท่านนะครับ งานวันนี้ก็เป็นงานเปิดตัวทีมชาติไทยในรูปแบบใหม่นะครับ ที่ เราใช้คอนเซปต์ที่เป็นคอนเซปต์ใหม่ในเรื่องของการเข้าถึงวัยรุ่นนะครับ เข้าถึงแฟนบอลที่เป็นแฟนบอล รุ่นใหม่นะครับ แล้วเราก็ยังคง keep ความเป็น branding ของ WARRIX อยู่นะครับ ที่เราจะเป็นแบรนด์ของไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ก็สิ่งที่เราทำวันนี้ก็เป็นเรื่องของ การนำเสื้อฟุตบอลให้แฟนบอลเนี่ยใส่ในชีวิตประจำวันได้ทุกวันนะครับ เราก็ทุกคนที่เป็นคนไทยสามารถเชียร์บอลได้ทุกคนนะครับ ก็คิดว่าความ unite หรือความเป็นหนึ่งเดียวของคนไทยเนี่ยก็สามารถแสดงออกผ่านกีฬาที่เป็นกีฬาที่เป็นกีฬาที่เชื่อมใจกันก็คือฟุตบอล คอนเซปต์ดีไซน์เป็นคอนเซปต์ของกระแสน้ำก็อยู่คู่สังคมไทยมานาน ก็เป็นเรื่องของการ หลอมรวมใจให้คนไทยเนี่ยเหมือนกระแสน้ำที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียว ผ่านกีฬาที่เป็นกีฬาสุภาพบุรุษอย่างกีฬาฟุตบอล ชุดที่จะใส่ลงคิงส์คัพครั้งนี้ก็เรานำเสนอชุดที่ทาง ตองกับบอยใส่อยู่นี่นะฮะเป็นชุดเหย้าสีน้ำเงินชุดเยือนสีแดงนี่ครับเสนอให้สมาคมฟุตบอลนะครับ พิจารณาในการนำไปใช้ตั้งแต่ทัวร์นาเมนต์ถัดไปเป็นต้นไปคือสัปดาห์หน้านะครับ ก็คือสัปดาห์ของคิงส์คัพก็อันนี้ก็สุดแล้วแต่ทางสมาคมฟุตบอลจะพิจารณาเริ่มใช้งานนะครับ ก็สามารถใช้ได้เลยตั้งแต่วันเปิดตัววันนี้เป็นต้นไปครับ ก็เป็นชุดเหย้าชุดเยือนชุดใหม่ครับ
ที่ WARRIX เขามีคุณภาพในเรื่องของชุดอยู่แล้วครับผมไม่ว่าไม่ว่าจะทำออกมากี่ครั้งเนี่ยก็ก็ยังคงคุณภาพดีเหมือนเดิมแล้วก็ด้วยวิวัฒนาการใหม่ๆที่เติมเข้ามาเนี่ยก็ อย่างที่อย่างที่คุณทิมบอกครับว่าสามารถใส่ได้ทั้งเชียร์กีฬาแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในชีวิตประจำวันเนี่ยก็ก็สามารถใส่เป็นเป็นเที่ยวได้ครับผม
ยังได้ความรู้สึกนุ่มแล้วก็ยืดหยุ่นเหมือนเดิม แต่ที่ได้ใส่วันนี้เลยผมก็ได้ใส่วันนี้เหมือนกันที่ที่ดีกว่าดีกว่าเก่าเนี่ย คือความรู้สึกเย็นครับ เย็นเย็นกว่าตัวตัวเดิม รู้สึกได้เลยว่ามันเย็นเย็นกว่าเย็นกว่าเดิมแล้วก็เหมาะกับอากาศบ้านเราดีครับ
ก็จริงๆ เริ่มจำหน่ายตั้งแต่ณตอนเปิดตัววันนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ warrix เองนะครับ เว็บไซต์เว็บไซต์ของเรานะครับ warrix dot co dot th หรือว่าทาง Lazada Shopee ของ warrix หรือจะเป็นช่องทางการจำหน่ายของผู้แทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ ในแต่ละจังหวัด หรือว่า Super Sport นะครับ The Mall หรือว่า เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ สามารถเดินเข้าไปสั่งเสื้อ เชียร์เสื้อของฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาครับ